สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงทาน
ขอบคุณ
บ้านกวนบุญนะคะพระอาจารย์มาจากอุดร
พื้นที่ผู้ใหญ่ของจำนวนเมื่อกี้
ชื่อหลวงปู่อะไรไปอะป้าดาหลวงปู่อะไร
ได้ เจอกับอาจารย์ที่เคยสอนอยู่สกลราชวิทยา
หลวงปู่ สุธรรม
หลวงปู่สุธรรมวัด
คม อาจารย์สุภวรรณอ่อนเสน่ห์
วัดหนองไผ่อยู่อุดร
วัดบ้านน้อง
นะครับ
เพราะอยู่แทนอนัตแทนหลวงตามหา
ท่านเคยสอนตั้งแต่
เพิ่นอ
บัว
อยู่ชั้นมัธยม
ยู่บ้านหน้องไผ่นะคะเดี๋ยวนี้
เจ้าอาวาสแทนหลวงตามหาบัว
เพิ่นไปเป็นเจ้าอาวาสแทนหลวงตามหาบัวที่อุดร
ท่านเป็นคนที่สอนวิชาภาษาไทยได้สุดยอด
วันนี้เพิ่นก็เลยมีการมา
เลยนะครับ
แจกของ
ทำโรงทานแจกของ
ในเทคนิค สกลนคร
วัดดั้งเดิมมันอยู่ที่หนองไผ่
ทีมงานของอาจารย์สุสงวนกัลยาบาลซึ่งเป็นคุณแม่ของ
ค่ะ คนเยอะมากเลยโน่น
พันเอกหญิงสุธีรากัลยาบาลรองผู้อำนวยการ
อำเภอเตางอยทั้งทั้งอำเภอเตางอยเนาะ
ค่ะ
ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาล
ค่ะทางอำเภอเตางอย
อำเภอเต่า
คนเยอะมาก
ค่ายกฤษ
งอย
มี
ศรีวรานะครับต้องขอขอบคุณอีก
มีแพทย์ มาด้วยนะคะ
ครั้งหนึ่งนะครับ
เผื่อเป็นลมฉุกเฉิน
อำเภอ
ขอบคุณสำหรับโรงทาน
ค่ะเดี๋ยวมารับลงทานกันนะคะจากหลวงปู่
จากสำนัก ปฏิบัติธรรม
ร่วม
หลวง
ชัยบุรีนคร
กับโรงพยาบาล ร่วม
รวมกับ
คณะแม่
กัน
โรงพยาบาลทางอำเภอทางจังหวัด
ชีคุณธรรมต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโรงทาน
อสม เนี่ยร่วมกันหมดเลยมา
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการท่านรัตติกรศักดิ์สำริด
เดี๋ยว
ภริยา ของท่านรอง
เดี๋ยวประดาหนูไปเข้าแถวก่อนเด้อ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครพร้อมด้วย
หนูไปเข้าแถวก่อนเด้อ